คุณขาดแคลนความรักไหม คุณคิดว่าเด็กกำพร้าโตขึ้นกลายเป็นเด็กมีปัญหาทุกคนไหม คุณคิดว่าคนโสดจะต้องการใครสักคนไปจนแก่ลงลงไหม คุณคิดว่าถ้าโลกนี้เหลือคุณคนเดียว คุณจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ไหม ในเชิงจิตวิทยา ความขาดแคลนความรัก คือหลุมลึกที่ผลักคนให้ดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อจะรู้สึกว่าฉันมีค่าหรือมีใครต้องการฉัน แม้จะแลกมาด้วยพฤติกรรมทำลายตัวเองก็ตาม แต่ในเชิงธรรมะ พระพุทธเจ้ามองลึกว่าไม่ใช่แค่คนเราขาดความรัก แต่คือคนเราขาดความเข้าใจว่า ความรักแบบไหนที่จะไม่ทำให้ทุกข์ ทำไมเราถึงขาดแคลนความรัก เพราะเราต้องการรักที่เติมเต็มเรา แต่เราไม่รู้ว่าเราไม่มีตัวเราให้เติมเต็มอยู่ตั้งแต่แรก นี่คือหัวใจของธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปาทานขันธาทุกขา การยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นของเราเป็นเหตุแห่งทุกข์ สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค การอยากได้รับความรักมักไม่ใช่ปัญหา แต่การยึดมั่นว่า ฉันขาด ฉันไม่พอ ฉันต้องได้รับ ต่างหากที่เป็นต้นตอของทุกข์ แล้วถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อของความรู้สึกขาดแคลนความรัก คุณต้องทำยังไง คุณต้องเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง แทนที่จะหลอกตัวเองว่า ฉันแค่ต้องมีใครสักคนแล้วจะหาย ธรรมะสอนให้มองทุกข์ตรงๆว่าเกิดจากอะไร ทุกข์ของคนขาดรัก ไม่ใช่เพราะไม่มีคนรัก แต่เพราะยึดว่าต้องมีความรัก ไม่ต่างจากคนติดยาที่ไม่ใช่เพราะขาดยา แต่เพราะยึดว่ายาคือทางรอด คุณต้องฝึกแผ่เมตตาแบบไม่เลือกปฏิบัติ เมตตาพรหมวิหาร เมตตาที่รักษาใจได้ ไม่ใช่เมตตาที่รอคนอื่นให้ แต่คือเมตตาที่ให้จากจิตว่าง ไม่มีผู้ให้ ไม่มีผู้รับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมตตาจิตตังภาเวทะ อัปประมาโน พึงเจริญเมตตาจิตอย่างไม่มีประมาณ ขุททกนิกาย ธรรมบท ลองสังเกตดู คนที่แผ่เมตตาออกจากภายใน ไม่รอรับ ไม่รอเติม กลับเป็นคนที่อิ่มกว่าคนที่รอความรักจากคนอื่นเสียอีก คุณต้องคลายการยึดมั่นในตัวตน อนัตตลักษณะ ยิ่งเรายึดว่าฉันต้องมีคนรัก เรายิ่งสร้างกรอบว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีใครรัก มันคืออัตตาในรูปของความเหงา แต่หากเราฝึกมองจิตแบบไม่ปรุงแต่ง เห็นทุกอารมณ์เป็นไตรลักษณ์ คุณจะพบว่าความขาดรักก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่มีเหตุก็เกิดแล้วก็ดับ และเมื่อนั้นเองคุณจะเข้าใจว่าไม่ต้องมีใครรักก็ไม่มีอะไรขาด เมื่อไม่มีเรา ไม่มีเขา ไม่มีผู้ให้ ไม่มีผู้รับ ความรักที่แท้จริงก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเติม แต่มันพรั่งพรูจากจิตที่ไม่ยึดอยู่แล้ว และเมื่อถึงจุดนั้น แม้จะไม่มีใครรักคุณเลย คุณก็จะไม่รู้สึกว่ามีอะไรขาดอีกต่อไปเลยจริงๆ ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ความดับตัณหาคือความดับทุกข์ ทุกอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในพระธรรมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร